เอาละครับสวัสดีเรามาเลยเรื่องที่ผ่านทางกันมาด้วยนะครับวันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าใครหลายๆคนเนี่ยต้องเคยดูซีรีส์เรื่อง Squid Game นะครับผมเชื่อว่าเมื่อคุณดูจบแล้วเนี่ยคุณจะต้องอินอย่างแน่นอนครับซึ่งคุณแบบว่าต้องหาอะไรที่แบบเป็น Squid Game ไม่ว่าจะเป็นแผ่นซีดีไม่ใช่ใครมันจะใช้แผ่นซีดีวะ ไม่ว่าจะเป็นชุด Squid Game หรือว่านามบัตร Squid Game นะฮะในเรื่องเนี่ยมาเป็นเจ้าของไว้จับจองกันแบบว่าเป็นที่ระลึกกันแล้วใช่ไหมครับซึ่งผมเชื่อว่ามีคนหลายคนเนี่ยที่อินจัดจนคิดว่ามันต้องมีเกม Squid Game สร้างมาสักที่หนึ่งนี่แหละ ซึ่งแน่นอนครับว่ามันมีอย่างแน่นอนครับนั่นก็คือแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่า Roblox ครับซึ่งแพลตฟอร์มนี้เนี่ยมีเกม Squid Game มากมายครับให้คุณได้เลือกเล่นแต่ว่ามันจะมีสักกี่ map กันเชียวล่ะที่เป็นแบบที่มีคุณภาพจริงๆเนี่ยเพราะว่าบางส่วนเนี่ยก็เป็นแบบที่สร้างมาเพื่อหาเงินเท่านั้น ไม่ได้คำนึงถึงผู้เล่นเลยหรือบาง map ก็รอนานจนเกินไปครับ และเพราะฉะนั้นผมจึงขอเสนอ map จากเรื่อง Squid Game ที่มีคุณภาพครับหนึ่ง map เลยนั่นก็คือ map ที่มีชื่อว่า Fish Game เอาล่ะผมว่าไปดูผมเล่นกันเลยดีกว่านะครับว่า map นี้จะมีคุณภาพยังไงบ้างมั้ง รับชมโฆษณาสักครู่ฮะ เฮ้ยวัยรุ่น คลิปนี้เนี่ยสนับสนุนโดย Dog Bug Shop บริการเติม Robux ราคาถูกๆนะฮะ ดู rate ตรงนี้เลยถูกมากๆอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วย และคลิปนี้เนี่ยก็ยังมีสปอนเซอร์ติดต่อเข้ามาอีกหนึ่งเจ้านะครับนั่นก็คือราวาบักนะฮะบริการขาย ไอ ดี ไก่ตันนะฮะในแบบ Blox Fruits นะครับแถมราวาบักนี่ก็ยังมีบริการเติม Robux ราคาถูกสุดคุ้มตอนที่นี่เลยครับและร้านสุดท้ายนะนั่นก็คือ Crystal Shop นะครับบริการกดผลต่างๆในแบบ Blox Fruits นะฮะแล้วก็กด game pass ด้วยนะครับแถมยังมีกดเพชรใน All Star Tower Defense นะฮะต้องที่นี่เลยนะครับ Crystal Shop ลิงก์ใต้คลิปเลยนะจ๊ะไปละขายของไปเลยก็ลุย เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราเข้ามาในเกมแล้วนะครับสำหรับเกม Fish Game นะครับนี่ฮะภาพนี่คืออย่างสวยนะฮะแล้ว เตียงไม้โอ้โหแต่คือชอบบรรยากาศนะครับมันดูมืดมนดีนะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมนะฉันต้องรออีกนานไหมต้องรอเธออีกนานไหม รอสักหน่อยเบคอนฉันเชื่อว่ามันจะแป๊บเดียวเอาล่ะคืออันนี้คือต้องรออีก กี่นาทีเนี่ยกี่นาทีวะเนี่ยอันนี้คือไม่รู้นะครับคุณผู้ชมแต่ว่าเรารอไปเดี๋ยวก็ได้เล่น
One hour later.
ที่ผ่านไปเท่าไหร่แล้วที่บ้าน่ะที่มันผ่านมาเป็นชั่วโมงแล้วทำไมกูยังไม่ได้เล่นเนี่ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเราไปสำรวจรอบๆกันก่อนดีกว่านะครับคุณผู้ชมคือเกมมันนานมากเลยอันนี้อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรติดสินบนเหรอกูจะได้ออกจากที่นี่งั้นเหรอไม่ออกหรอกกูจะเอาเงิน สี่พันห้าร้อย ล้านไปเลี้ยงจิวจุนอะไรจือจวนอะไรเขาเรียกว่าจือจวนจือจุนอะไรวะเอื้ออุ่นอะไรวะอ๋อเจือจุนเจือจุนครอบครัวนะครับคุณผู้ชมด้วยนี่ทรัพย์สินของครอบครัวพี่ มาอยู่ที่ สามร้อยล้านแต่ถ้าพี่ชนะเกมนี้พี่ก็จะเอาเงิน สี่พันห้าร้อย ล้านไปทำบุญได้หมดเลย เฮ้ยเชื่อเรามาทำไมวะเนี่ย มันเกี่ยวอะไรกันไหมเนี่ยนานแล้วเนี่ยสิบนาทีกว่าแล้วกูยังไม่ได้เริ่มเลยเนี่ย ต้องร้องเพลงนี้แล้วมั้งเนี่ยฉันยังต้องรออีกนานไหม ต้องรออีกนานไหม นานสิ สรุปนะครับคุณผู้ชมอันนี้คือออกเข้าใหม่นะครับไปหาห้องใหม่คือเกมมันบั๊กนะครับจริงๆแล้วเวลามันจะนับนะครับแต่ว่าห้องเมื่อกี้คือเวลาไม่นับนะฮะเอาละครับคุณผู้ชมพอแล้วนี่แหละเกมที่สมจริงสุดฉันจะได้เล่นแล้ว หลังจากรอเกมเมื่อวานมาสิบชั่วโมงครับมีดราม่าไปดูในช่องได้นะครับคุณผู้ชมคือเกมเมื่อวานแม่งกูรอมาสิบชั่วโมงไม่ได้เล่นนะฮะโอเค อันนี้คือน่าสมจริงมากที่สุดแล้วดูสิมีปืนด้วย โอ้ my god แล้วทำไมทางมันยาวจังเลยเนี่ยกูจะไม่ตายใช่ไหมเกมจะเริ่มภายในสิบวิเก้าแปดเจ็ดหก ห้า สี่สาม สอง หนึ่งกูจะเอาเงินไปให้แม่ ไป ก็อืม อืมอืม กูพี่ละ ใครตายวะเนี่ยโอเค อ้าวกู กูลืมกูนึกว่ามันนับแล้วโอ้อะไรวะเนี่ยแม่ผมหัวรู้ สี่สามสองหนึ่งโอเคทุกคนตายแห่หรือว่ารอดกันหมดแล้ววะเนี่ย เหมือนว่าจะมีแค่ด่านแรกนะครับคุณผู้ชมเกมยังไม่อัปเดตนะเขาจะอัปเดตเรื่อยๆนะอันนี้คือเขาทำด่านแรกเสร็จแล้วแต่ว่าด่านสองด่านสามยังไม่มานะครับโอเคมีแค่ไหนนี้แต่เดียว คุณแม่ ผมจะเอาเงินไปให้คุณแม่ให้ได้เลยรอบนี้ผมสาบานอันนี้คือพี่ตายแล้วกับย้อนอดีตกลับมานะครับคุณอ่านนิยายมากไปป่าวะ ไป ฮิปเชียแกซึมิดะอุ้ยหยุดเอ้ยตายห่ามาแล้ว กูหยุดวิ่งกูหยุดแล้วกูหยุด เอาละกูไม่พลาดแน่รอบเนี้ย เฮ้ยไปแล้ว อุ้ยอุ้ย เคยตายมาแน่โอ้ข้างหน้าเราเลยเอาละต้องไปถึงให้ได้ภายในหนึ่งนาทีนะครับไปวิ่งเมียเตซึมิดะ อุ้ยมีใครตายไหมโอ้ยตายข้างหลังโอ้ยไอ้นี่ก็ตาย ไอ้นี่ก็ตาย ไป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 ไอ้นี่ไปขี้โกงแม่งวิ่งทางขวาแบบขึ้นไอ้นี่รั้วไปนะฮะโอเคไป วู้ไปวิ่ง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 เฮ้ยทำไมมันนับเร็วขึ้นน่ะอ๋อเหมือนว่าใกล้จะถึงแล้วเขาจะนับเร็วขึ้นนะฮะวิ่งตายกันตายกันอีกแล้ว คราวนี้ไม่มีอารีช่วยครับเราต้องระวัง อุ้ยไม่มีอารีคอยดึงคอเสื้อแล้วเพราะอารีตายหาไปแล้วอุ้ย อุ้ยมันนับเร็วมากอุ้ยดีนะเราอยู่ทันอุ้ยตายหาหมดเลย เฮ้ยซึมิดะเอ้ยหยุดเอ้ยเอาว่าเอาว่ารอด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  อู้นับเร็วจังอุ้ย เดอะแฟต หยุดอุ้ย หยุดคุก โอ้ คือแบบแทบหยุดหายใจเลยฮะเกมนี้โอ้โหสุดยอดเลยฮะโอ้โหไม่กูแทบหยุดหายใจเลยเนี่ยโอ้ดูมานับนะฮะเร็วมากไอ้ไอ้เบคอนจะรอดไหมเนี่ยโอ้คือถ้าเรามาช้านี่คือไม่นับมันนับเร็วมากอะอย่างกับจรวดเบคอน เบคอนกูไปแล้วโอ้โห คือนับเร็วมากนะฮะคุณผู้ชมวิเกมนี้สนุกมากเลยอ่ะคือต้องลองมาเล่นกันดูนะฮะโอเคเดี๋ยวขอเล่นอีกรอบหนึ่งคราวนี้คือจะวิ่งอย่างเดียวเลยครับไม่หันซ้ายขวาแล้วคือจะวิ่งอย่างเดียวเลย เอาละพร้อมนะฮะมา รอบนี้ตรงอย่างเดียวครับตรงดิ่งคือพี่จะเอาให้ถึงเส้นชัยคนแรกคือตอนนี้พี่จะเอาให้ถึงเส้นชัยคนแรกนะครับคุณผู้ชมแบบว่าให้เอาพวกผู้บริหารดูเลยว่ากูนั้นเก่งที่สุดเอ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยมึงโกงมึงโกงเอ้ยมึงกลับเข้ามาดิเอ้ยกูกูวิ่งวิ่งหรอ วิ่งหรอ โก ชิเกียซึมิดะ อุ้ย อุ้ยตายแล้วเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นั่นมันวิ่งได้ไงอะเอาเฮ้ยยิงมันดิเอายิงมันเอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงวิ่งไปได้ไงอะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมเอาเอาเอาทำไมไอ้นั่นมันวิ่งไม่ได้อะ โอ้ยมันโป้มันคอมันโดนหุ่นยนต์เลยมันคอมัน อะไรวะเนี่ย ความฝันที่จะกลายเป็นผู้เล่นคนแรกของฉันพังทลายลงมันทำได้ไงวะเนี่ยโอ้โห มันทำได้ไงอ่ะมันทำได้กูต้องทำได้ดิวะไม่วิ่งแบบไม่หยุดยั้ง ฟักเฮ้ยเอาไม่ไม่ยอมแพ้คือไอ้นั่นมันโกงนะครับคุณผู้ชมคืออย่างน้อยก็อ่ะอย่างน้อยก็ที่สองก็ได้ว่าถ้าเจอพวกโกงอย่างเงี้ย ไม่รู้มันทำได้ยังไงนะครับคุณผู้ชมแต่ว่ามันทำไปแล้ว เออมันทำได้ไงวะน่าจะแบบว่าแฮกอย่างงี้ปะมันแฮกหรือเปล่าวะไอ้พวกแฮกเนี่ยไม่รู้มันจะเอามาทำไมนะครับคือแฮกเกมนี้แล้วมันสนุกตรงไหนวะกูถามจริงเหรอไม่ bug ก็แฮกเอาเลยครับคุณผู้ชมเหลืออีกเจ็ดวินาทีไหมรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วขอที่หนึ่งขอแชมเปี้ยนนี่ กด shift วิ่งค้างไปเลยไป ไปหนึ่งสุดโอกโกกาโกกาจุกกูจุกุจุซี ซูมิดะ นี่หยุด นี่นี่ไอ้พวกแบบหน้ากูตายให้หมด อ้ายแม่งเลยคนผิดที่สุดเลยแม่งเลย โอ้